สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณา ศุภสาธิต รหัสนิสิต 6321607924 หมู่เรียน 700 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับการให้กำลังใจแก่บุคคลที่อยู่ในสถานการณ์โรคซึมเศร้า หรือผู้ป่วยในโรคซึมเศร้านั่นเองค่ะ ปัจจุบันอาจมีผู้ป่วยโรคซึมเศร้าในสังคมเป็นจำนวนมาก โดยโรคซึมเศร้าเป็นภัยเงียบทางด้านสุขภาพ ที่เกิดขึ้นได้ในทุกเพศ ทุกวัย และทุกอาชีพ โรคซึมเศร้านั้นเกิดจากความผิดปกติของสารสื่อประสาทภายในสมอง โดยจะมีอาการที่เศร้า เหงา ซึม ไม่อยากจะทำอะไร สิ่งที่เคยทำแล้วสนุกสนาน กลับมาทำแล้วไม่สนุกสนานดังเช่นเดิม โดยโรคซึมเศร้านั้นอาจจะมีอาการที่เบื่อ รู้สึกว่าตนเองไร้ค่าร่วมด้วยนั่นเองค่ะ การให้กำลังใจกับโรคซึมเศร้านั้น ส่วนใหญ่ดิฉันจะให้กำลังใจในด้านของการพูด การแนะนำในหลาย ๆ ด้านค่ะ การพูดนั้นสำคัญค่ะ คนเราจะรู้สึกดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับคำพูดของคนรอบข้าง ตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะคะ ดิฉันจะให้กำลังใจทางด้าน คุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ คุณยังมีครอบครัว มีเพื่อน มีคนรอบข้างที่คอยให้กำลังใจคุณ คอยช่วยเหลือคุณในทุกๆด้าน คอยอยู่เคียงข้างคุณ ในยามที่คุณเกิดปัญหา ในยามที่คุณเดือดร้อน ในยามที่คุณร้องไห้ค่ะ ผู้ป่วยโรคซึมเศร้านั้นจะรู้สึกดีขึ้นหากมีคนอยู่รอบตัว หรือรู้สึกว่าตนเองมีค่าเพิ่มมากขึ้นค่ะ โรคซึมเศร้ายังให้กำลังใจในด้านของการพูด เพื่อที่จะให้เขานั้นรู้สึกว่ามีคุณค่าขึ้นมา เช่น หาจุดแข็งจุดอ่อนของเขา เพื่อที่จะให้เขารู้สึกว่าตนเองสำคัญ คุณมีดีในด้านนั้น คุณมีดีในด้านไหน คุณก็จะมีดี และมีอนาคตที่ดีในด้านนั้นๆค่ะ โรคซึมเศร้าสามารถเกิดขึ้นได้ในตลอด ซึ่งการให้กำลังใจในทุกๆด้านทุกๆเมื่อในทุกๆช่วงเวลาของเขา จะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมาค่ะ หรือไม่ว่าจะเป็นการพาเขานั้นไปออกกำลังกาย พบเพื่อนใหม่ภายในสวนสาธารณะ ที่มาวิ่งมาออกกำลังกายเช่นเดียวกัน อาจจะทำให้เขารู้จักกับโลกภายนอกเพิ่มมากขึ้นค่ะ โรคซึมเศร้านั้นเกิดขึ้นได้ก็สามารถแก้ไขได้เช่นเดียวกันค่ะ พยายามหาจุดแข็งของผู้ป่วย แล้วพูดเพื่อให้เขานั้นนำไปปฏิบัติหรือนำไปทำตามใช้ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งทำให้เขารู้สึกมีคุณค่าภายในตนเองค่ะ สุดท้ายนี้สิ่งที่ดิฉันอยากจะฝากแก่ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าก็คือ ทุกคนมีความสุข ทุกคนมีความทุกข์ ความเศร้า อยู่ที่ว่าเราจะจัดการกับมันอย่างไร ความสุข ความทุกข์ เกิดขึ้นได้ทั้งคู่ค่ะ ความสุขเกิดขึ้นได้ ความทุกข์ก็เกิดขึ้นได้ ความทุกข์นั้นเราจะจัดการกับมันอย่างไร ให้เกิดประโยชน์ หรือให้เกิดผลดีแก่ตัวเรา ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส ความสุขเกิดขึ้นได้ก็หายไปได้เช่นกันค่ะ ไม่มีอะไรที่คงทนถาวรอยู่ภายในชีวิตเราได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นควรทำทุกวันให้ดีที่สุด ควรเห็นคุณค่าภายในตนเอง หากการให้กำลังใจนั้นไม่สามารถทำให้ผู้ป่วยดีขึ้นได้ ดิฉันจะให้คำแนะนำโดยการไปพบแพทย์ค่ะ แพทย์อาจจะเป็นกำลังใจที่ดีอย่างหนึ่ง ที่ช่วยส่งเสริมผู้ป่วยโรคซึมเศร้า ให้มีอาการที่ดีขึ้นได้ แพทย์ก็เปรียบเสมือนเพื่อน ครอบครัวหรือคนรอบข้าง ที่คอยให้คำปรึกษา คนรอบข้างก็จะช่วยให้ผู้ป่วยนั้นได้ระบายสิ่งต่างๆ ที่คั่งค้างอยู่ในใจ เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยนั้นรู้สึกดีขึ้น เมื่อระบายแล้วก็ให้กำลังใจเขาดังสิ่งที่เคยทำมาค่ะ โดยดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า สู้เพื่อคนรอบข้าง สู้เพื่อครอบครัว สู้เพื่อเพื่อน เพื่อชีวิตที่ดีของตนเอง และเพื่อชีวิตอันมีค่าของตนเองค่ะ ขอบคุณค่ะ